บ้านน้องอยู่ฝั่งอนูนบ้านพี่อยู่ฝั่งอันนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำพริกแกงกันนะคะเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะสามารถเอาไปผัดอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ สามารถเอาไปแกงเผ็ดได้ใส่ กระชายสามารถเอาไปทำเป็นแกงส้มได้นะคะ
ส่วนประกอบของเราก็จะมี พริกเม็ดใหญ่ พริกขี้หนู หอมแดงปอกเปลือกล้างสะอาด กระเทียมปอกเปลือกล้างสะอาด ลูกมะกรูดเราจะปอกเอาแต่ผิวนะคะ กะปิ เกลือ สุดท้ายข่าและตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราต้องทำการแช่พริกเม็ดใหญ่แล้วก็พริกขี้หนูไว้ก่อนนะคะ ขั้นต่ำก็สี่ชั่วโมงนะคะถ้าเกิดว่าเวลาเราน้อยเราสามารถแช่ไว้สักหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะด้วยน้ำอุ่นค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาปอกเอาผิวมะกรูดกันนะคะมาดูวิธี นำผิวมะกรูดออกมาจากตัวมะกรูดเลยนะคะว่ามีวิธีการทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นต้องแนะนำเรื่องมีดก่อนนะคะการที่จะทำครัวทุกอย่างทุกประเภทเนี่ยมีดเราต้องคมก่อนนะคะ เรามาหั่นผิวมะกรูดกันเลยค่ะ เรียกว่าปอกดีกว่าเนาะนี่เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่เลยค่ะ ให้เนื้อตัวสีขาวเนี่ยติดออกมาน้อยที่สุดนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะเนี่ย เสร็จแล้วทำการปอกแล้ววางใส่ภาชนะเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ปอกผิวมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะ มาหั่นตะไคร้กันเลยค่ะ ตะไคร้ป้าอ้วนขอใช้เพียงแค่หัวเดียวนะคะ ใส่เยอะกว่านี้ได้ไหมคะป้าอ้วน ป้าอ้วนว่าถ้าใส่เยอะกว่านี้ เขาจะทำให้แบบกลิ่นมันฉุนกลิ่นมันมันแรงเกินไปนะคะ ทำให้พริกแกงของเราไม่อร่อยนะคะทุกคน ขอใช้หัวเดียวพอ ไม่เกินสองหัวเนาะเต็มที่ไม่เกินสองหัว แต่ป้าอ้วนว่าหัวเดียวก็เพียงพอละ เวลาหั่นตะไคร้แล้วก็หั่นเพียงแค่เอาตรงอ่อนๆเนาะ ถ้าถึงขั้นที่แบบแก่มากออกเขียว ประมาณเนี้ยเราก็ไม่เอาแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็พอแล้ว เสร็จแล้วก็นำมาพักใส่ในถ้วยเลยค่ะเอาไว้รอโขลกนะคะ หั่นก็หั่นให้บางมากที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้เนาะ ป้าอ้วนบอกเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ซื้อตะไคร้หรือข่ามานะคะแนะนำให้แช่น้ำแบบนี้เนาะ ก็แช่ประมาณสัก สิบยี่สิบนาทีก็ได้นะคะเวลาโขลกก็จะง่ายขึ้นค่ะแต่ก็อย่าแช่นานจนข้ามคืนข้ามวันเขาก็อาจจะเน่าได้ค่ะ เรามาหั่นข่ากันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาพักไว้กับตะไคร้เลยค่ะ คราวนี้เราจะมาหั่นพริกกันนะคะเพื่อที่จะให้โขลกง่ายค่ะเพราะว่าป้าอ้วนไม่มีเครื่องปั่นเนาะใครที่มีเครื่องปั่นก็อาจจะไม่หั่นก็ได้นะคะ ตัวพริกนะคะ นำกระเทียมของเรามาหั่นเพื่อที่จะให้โขลกง่ายค่ะ พริกแกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าป้าอ้วนตำได้ไม่ละเอียดขนาดนั้นเนาะ หนึ่งคือไม่ใช่โคกหินเนาะ ถ้าเป็นโคกหินอาจจะละเอียดกว่านี้หรือว่า เพื่อนๆถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้นะคะ แค่นี้เราก็มีพริกแกงไว้ทำเมนูต่างๆได้แล้วนะคะ ผัดพริกแกงก็อร่อยนะทุกคน ผัดพริกแกงถั่ว ผัดปลาดุก แกงป่า โอ้ได้หลายเมนูเลยนะคะ สามารถเก็บเข้าตู้เย็นในช่องธรรมดาได้หนึ่งอาทิตย์นะคะทุกคน ใส่ถ้วยแบบนี้ อาจจะเอาอะไรซีลหรือจะใส่กระปุกก็ได้นะคะ กระปุกปิดฝาเนาะ เนี่ยค่ะ ตำทีนึงกินได้เยอะเลยนะคะ รับรองนะ ถ้าใครเอาไปทำในร้านอาหารตามสั่งนะ ลูกค้ากินแล้วแบบจะติดใจแน่ๆเลยในอาหารนะคะทุกคน เพราะว่ารสชาติพริกแกงเนี่ยอร่อยมากๆ รับรองอาหารตามสั่งร้านของคุณเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ อร่อยระดับภัตตาคารเลยนะคะ สามารถเอาไปตำขายได้นะคะทุกคนนี่เลย หากระปุกกิ๊บเก๋ใส่เนี่ย รับรองว่าขายดีแน่นอนเลยนะคะ ยิ่งขาย ออนไลน์ยิ่งขายดีเลยนะคะ ผ่านโซเชียลเนาะ ขายดีเลยนะคะ ค่ะสำหรับต้นทุนเดี๋ยวป้าอ้วนลงให้ ตรงรายละเอียดตรงนี้เลยนะคะ ลงหน้าจอเลยนะคะทุกคน แล้วก็เพื่อนๆมี เมนูที่จะแนะนำป้าอ้วน อยากจะให้ทำเมนูอะไรในอาหารนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วก็ ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ